ผู้กองเป้าหมายของเราวันนี้เป็นใคร
นายจิรศักดิ์
ฮะ
เนรานนท์
จิรศักดิ์
หมายจับ
บุคคลเป้าหมายของเราวันนี้เป็นนาย จิรศักดิ์เนรานนท์หรือว่าแหม่มบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาในข้อหา
ร่วมกันลักทรัพย์
ร่วมกันลักทรัพย์
ในเคหสถาน
ของศาลจังหวัดสงขลา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนหนึ่งหยุดก่อนถืออะไรถืออะไร
นี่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 เจออะไรนี่
นั่งลงนั่งลง นั่ง
เจออะไรนี่เจออะไรเรา
ถืออะไร อ่าแมมใช่ไหม
แมม
ดูเฉย
ยิงเลย เดี๋ยวยิงแล้ว ไม่เปิดตำรวจมาเยี่ยมนะตำรวจมาเยี่ยมของเรา
อ่ะ
ทำอะไรกันนี่
ไม่ครับชื่อจริง
ตำรวจมาเยี่ยมของเราไม่
ฮะ
ชื่อ
เปิด
ทำอะไรน้อง
จริงชื่ออะไร
เกียรติ
จิรศักดิ์นามสกุลอะไร
เนี่ย
ใครมีปืนบ้างกับนี้
ไม่มี
นั่นนั่น
ฮะ
ชื่อจริงชื่ออะไร
มีอะไรบ้าง
รักเวลานุ่น
เนรานนท์
ครับ
ไม่มี
นะ
แมม
นี่หมายจับศาลจังหวัดสงขลานะ
ครับ
ในข้อหารวมกันลักทรัพย์ในเขตสถานนะ
ครับ
นะหมายจับที่
อืม
จอสี่หนึ่งศูนย์นะ
ครับ
นะ
ถึงเราทำอะไรกันนี่
เรา
มาอย่างเล่นเกม
นั่งเล่นเกม
มัน
เราคนนี้ใช่ไหม
ครับผม
นะ
ครับ
เคยถูกจับแล้วไหม
ครับเคยเคยทบเจ้ากัน
ตามไม้นี่ ไม้เคยถูกจับแล้วยังตามไม้เนี้ยไม้ไม้นี้
ถูกจับมาไหม ไม้ไม้จับไม้หลักทรัพย์นี้
ไม้ลักทรัพย์เคยถูกจับแล้วยัง
มาที่
ไอ้แมม
ไม่เคยที่นะ
ครับ
นะ
ครับ
นี่ผู้กองมาตามไม้จับศาลจังหวัดสงขลานะโอเค
ครับผม ครับ
นะน้องนะ
ครับ
นี่คือเรานะ
ครับ
หลักของเขาจริงไหม แมม
ที่ไหนที่ไหนครับ
หลักของเขาจริงไหม
ที่ไหนครับผม
นะน้องนะ
อะ
เอ่อที่ซอยน้องมูลอะไรนะ
ได้เทนะ
ครับ
เออซอยน้องมูลแหละวันที่สิบสี่กันยา
อืม ถึงเราทำไรเล่นยากันบ้างไหมนี่
นะ
ครับ
อืม
ไม่หลังกินดูมัน
ไม่ครับ
อืม
นั่งเล่นเกม
นะน้องนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่พาไปตรวจเยี่ยวก่อนเนาะนะ
ครับ
อืมที่ละคน
มีอะไรบ้างหรอ
ทำอะไรครับผม
บอยบอยก็ได้กันเนาะ
ครับ
อันนี้บัตรบัตรแมมอยู่นี่นะ
ครับครับ
อืมอืมอืมโอเคโอเค
นี่เอาบัตรบัตรอีกใบบัตร
โอเคครับ
เอานั่งเรา
ไม่บัตรเดียว
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลงนั่งลง
ครับผม
นั่งลงนั่งนั่ง
ก็มันแต่กระทำความผิด
เปิดไปสองคน
กลับไม่ได้แล้วที่
อ่าไม่ได้ที่ที่อ่ะ
กลับ
งัดเข้าไปแล้ว
งัดเข้าไปทางไหน
มาไม่ก้าวที่เหรอ
ไม่เข้าที่
งัดเข้าไปทางไหน
ฮะ
ตั้งหลังเลยไม่ก้าวไปที่
ค้าจะมาเดี๋ยวนะ
ค้ากับ
เลื่อนหลังคาเหรอมัน
ขับเล่นลังกา
เลื่อนหลังคา
มันเบื่อเป็นรถลังค่ะ
อืม
เล่นลังกา
นี่ เออนี่
นี่ประกันได้ไหมทำไม
กัญชาใครทุบกัญชานี้
เราอยู่ที่ศาลเนาะ
กัญชาใครทุบ
เจ้าของมั้ง
เจ้าของน้ำใครเจ้าของน้ำ ใครเจ้าของน้ำน้องเอาข้างนอก ใครล่ะเจ้าของน้ำ เออไป มามามา ไปไป อ่าแม่มาขึ้นคันนี้ก็ได้ ไปขึ้นขึ้นแคมรี่ก็ได้ แม่ขึ้นแคมรี่ก็ได้เออ